มีคำอวยพรมากมายในโลกใบนี้ ที่แม้แต่คนพูดก็ไม่มั่นใจในความหมายของมัน และหนึ่งในคำพูดเหล่านั้นก็คือ ขอให้มีอายุที่ยืนยาว ว่าแต่ยืนยาวแค่ไหนล่ะ หนึ่งปี สิบปี ร้อยปี หรือชั่วนิรันดร์ วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากเรื่องราวของผู้ที่มีชีวิตยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์กัน กับฟรีเรน คำอธิษฐานในวันที่จากลา
お前の前にいるのは千年以上生きた魔法使いだ。
フリーレン、いつか君に見せてあげたい。
そう、機会があればね。あるとは思っていたけど、まさかこれほどとはね。
ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับผมวันนี้ผมก็มีเรื่องมาแจ้งทุกคนนะครับนั่นก็คือช่องของเรานั้นมี Discord แล้วนั่นเองครับในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างในนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมขอทำความรู้จักกับมันให้เยอะกว่านี้ก่อน แล้วผมเนี่ยก็อยากที่จะมี community นะครับให้ทุกคนได้มาครื้นเครงสนุกสนานพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน รวมถึงบางครั้งเนี่ยผมอาจจะเข้าไปคลุกวงในกับทุกคนด้วย ถ้าสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยรวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยก็ฝากด้วยนะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยอนิเมะแนวหนึ่งที่ดังมากๆ และก็มีเยอะมากๆเช่นกันเนี่ยมันคืออนิเมะแนวต่างโลกครับหรือที่ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะนิยามมันว่าเป็นแนวแฟนตาซีนั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามันมีเรื่องที่คล้ายๆกันแบบนี้เยอะผุดมากมายเป็นดอกเห็ดเลย หลายๆคนในตอนนี้รวมถึงผมด้วยเนี่ยเลยนิยามมันว่าเป็นอนิเมะแนวต่างโลกนั่นเองครับและแน่นอนครับด้วยปริมาณของมันเนี่ยมันจึงถูกจัด tier ได้อย่างง่ายดายมีทั้งไม่น่าดูเท่าไหร่หรือกลางๆไม่มีอะไร หรือแม้กระทั่งฉีกออกมาจากขนบธรรมเนียมเดิมและโดดเด่นมาก อย่างเช่นเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลา เรื่องนี้เนี่ยเปิดมาต้นเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าความน่าสนใจของเรื่องเนี่ยก็ยังกลางๆนะฮะออกจะ slow life ไปหน่อยด้วยซ้ำแต่พอผมเปิดใจดูมันจนครบที่ ยี่สิบ กว่าตอนเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าการนำเสนอของอนิเมะเรื่องนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอนิเมะในแนวเดียวกัน เพราะแทนที่มันจะเป็นการผจญภัยอย่างสนุกสนาน ล่ามอนสเตอร์ออกตามหาสมบัติฟาร์มเก็บเลเวล มันกลับนำเสนอเราในมุมมองที่แตกต่างออกไป เป็นการตั้งคำถามเหมือนอนิเมะเรื่องอื่นๆที่ผมทำมา มันได้แทรกปรัชญาไว้ในเรื่อง ให้เราได้วิเคราะห์แล้วก็ตามหากันมากมาย และมีอยู่สองเรื่องครับที่พวกคุณควรจะรู้ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหากัน นั่นก็คือ หนึ่ง เนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยผมจะนำมาแค่ในอนิเมะเท่านั้นนะครับ และ สอง มันมีการ spoil ดังนั้นใครที่อยากไปดูเรื่องนี้ก่อนก็สามารถหยุดคลิปตรงนี้แล้วไปดูเรื่องนี้ก่อนได้ครับ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของเรื่องนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการไปดูของคุณ เราก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ฟรีเรน เธอเนี่ยเป็นเผ่าเอลฟ์ที่มีอายุอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมานานกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว เธอเป็นลูกศิษย์ของจอมเวทในตำนานอย่างฟลัมเมอร์ เรียกได้ว่าฟลัมเมอร์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีเวทมนต์ที่แข็งแกร่ง และมีอิทธิพลมากๆในวงการเวทมนต์ของมนุษย์ และเธอเนี่ยก็ได้สั่งสอนทุกๆอย่างให้กับฟรีเรน นอกจากนั้นฟรีเรนก็ยังมีนิสัยที่ชอบสะสมเวทมนต์ต่างๆ หากว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นเวทมนต์ที่เธอตามหา จะใช้เวลากี่ปีเธอก็ไม่เกี่ยง หลายๆคนในเรื่องเนี่ยเลยมองว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่หมกมุ่นในเวทมนต์มาก แต่หากดูจากอายุขัยของเธอแล้ว นั่นอาจจะเป็นการรอคอยเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นเอง ฟรีเรนเนี่ยยังถูกยกย่องให้เป็นจอมเวทผู้แข็งแกร่งหนึ่งในปาร์ตี้ของผู้กล้าที่โค่นจอมมารลงได้ และในปัจจุบันเธอยังร่วมเดินทางไปกับแฟน ลูกศิษย์ของเธอ และสตั๊กลูกศิษย์ของเพื่อนเธอ เพื่อที่จะออกตามหาดินแดนแห่งสวงสวรรค์หรือโอไลออลที่อาจารย์ของเธอได้บันทึกไว้เพื่อที่จะได้พูดคุยกับฮิเมล และหาคำตอบของการกระทำและคำพูดที่เขาเคยบอกเธอไว้ก่อนที่เขาจะจากโลกใบนี้ไปนั่นเอง ผมเนี่ยคงคิดว่าคนที่เคยดูเรื่องนี้มาเนี่ยคงจะเดาจุดนี้ได้ไม่ยาก เพราะคงจะไม่มีอะไรที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญไปมากกว่าปาร์ตี้ผู้กล้าที่ฟรีเรนเคยอยู่ คนลองนึกภาพของคนที่ใช้ชีวิตมามากกว่าพันปี และเป็นชีวิตพันปีที่ใช้ไปวันๆด้วยนะ ไปทำอีท่าไหนถึงได้ตกกระไดพลอยโจรมาลงเอยกับปาร์ตี้นี้ได้ แถมเดินทางกันแค่สิบปี แต่กลับเปลี่ยนช่วงเวลาชีวิตที่เหลือของฟรีเรนไปตลอดกาล เธอกลายเป็นคนที่นึกถึงผู้อื่นและใส่ใจมนุษย์มากขึ้น สำหรับคนที่ไม่เคยดูเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าฟรีเรนนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้สึกที่อยากจะผูกพันกับมนุษย์ เพราะมนุษย์อย่างพวกเรานั้นเนี่ยมีอายุขัยที่สั้นกว่าเอลฟ์มาก ความผูกพันนั้นเลยเหมือนศูนย์เปล่า และหลายๆ ครั้งที่การรับรู้เรื่องเวลาของฟรีเรนนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหามากๆกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ โดยเธอเนี่ยใช้เวลาหลายสิบปี เพื่อรวบรวมเวทมนต์เพียงไม่กี่บท เธอก็ทำมาแล้ว และถ้าหากคุณสงสัยว่าการรับรู้เวลามันมีปัญหา และมันเป็นปัญหายังไง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นหากการรับรู้เวลาของคุณมีปัญหา การรับรู้เรื่องของคุณค่าของบางสิ่งบางอย่าง ก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกัน อย่างซีนนี้ที่ฟรีเรนเนี่ยได้ฝากเขามังกรนนทการไว้กับฮิเมล แล้วหลังจากการผจญภัยได้จบลงเนี่ยอีก ห้าสิบ ปีถัดมาเธอก็มารับเขานั้นคืน โดยที่ฮิมเมลเนี่ยเก็บมันไว้ในตู้เก็บของอย่างดี ถึงแม้มันจะส่งออร่าชั่วร้ายมาตลอดเวลาก็ตาม แต่พอได้เจอแล้วฟรีเรนเนี่ยก็ถามเขาว่า แล้วทำไมไม่เอามันไปเก็บในยุ้งฉางหรืออะไรที่มันทำให้ห่างไกลจากไอออร่าชั่วร้ายนั้นไปล่ะ ฮิมเมลเนี่ยก็ได้ตอบเขาว่าสำหรับเธอเนี่ยมันอาจจะเป็นการฝากของไว้กับเพื่อนโดยที่ไม่คิดอะไร แต่สำหรับฮิมเมลเนี่ยมันคือของที่เพื่อนคนสำคัญของเขาเนี่ยฝากไว้ แล้วสักวันหนึ่งเขาจะได้ส่งมอบของสิ่งนี้เนี่ยกับมือเขาโดยตรง ถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ ในมุมมองของฟรีเรนเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยฝากน้ำสักขวดหนึ่งไว้กับเพื่อน เราก้มไปผูกเชือกรองเท้า เงยหน้าขึ้นมาแล้วเราก็เอาขวดน้ำคืน แต่สำหรับฮิมเมลนั้นมันเปรียบเสมือนคำสัญญาที่เขารอมาเนิ่นนานถึง ห้าสิบ ปี เพื่อที่จะได้พบเจอกับคนสำคัญของเขาอีกครั้งหนึ่งอ้อผมลืมไปเลย คุณอาจจะไม่รู้จักว่าฮิมเมลคือใคร งั้นเรามาทำความรู้จักกับปาร์ตี้ผู้กล้ากันสักหน่อยดีกว่า ในปาร์ตี้นี้เนี่ยประกอบไปด้วย สี่ คน ได้แก่ ผู้กล้าฮิมเมล จอมเวทฟรีเรน นักบวชไฮเตอร์ และนักรบไฮเซน โดยเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตต่อไปของฟรีเรน โอเคเรามาเริ่มจากคนแรกครับ ผู้กล้าฮิมเมล การจากไปของผู้กล้าฮิมเมลเนี่ยทำให้เธอรู้สึกเสียใจที่รู้จักเขาไม่มากพอ และเริ่มออกเดินทางเพื่อเรียนรู้คำพูดและความรู้สึกต่างๆที่เขาเคยมอบให้กับเธอ จนคุณเนี่ยจะเริ่มรู้สึกอยากจะจิกหมอนขึ้นมาเรื่อยๆ ต่อมานักบวชไฮเตอร์ ถึงแม้เขาจะเป็นนักบวช แต่ก็เป็นคนที่ชอบร่ำสุรามาก แถมมักจะโดนฟรีเรนบ่นเอาบ่อยๆด้วยว่านอกรีต แต่บั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยก็ได้เป็นนักบวชสูงสุด และรับเลี้ยงเด็กสาวคนหนึ่งที่สูญเสียครอบครัวจากภัยสงครามอย่างแฟน จนช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เขาได้ฝากฝังแฟนไว้กับฟรีเรน เธอจึงมีลูกศิษย์คนแรกนั่นเอง และคนสุดท้ายกับนักรบไฮเซน เขาเนี่ยไม่เหมือนกับเพื่อนเผ่ามนุษย์ทั้งสอง เพราะเขาเนี่ยเป็นเผ่าคนแคระที่มีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ แต่ก็คงยืนยาวไม่เท่าฟรีเรนแน่นอน เขาเนี่ยได้รับเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง และถ่ายทอดวิชานักรบของเขาเนี่ยให้จนเด็กคนนั้นเนี่ยแข็งแกร่ง สุดท้ายเด็กคนนั้นก็ได้มาร่วมเดินทางเป็นกำลังรบให้กับฟรีเรน และเขาคือสตาร์ค เราจึงสามารถนิยามได้ว่ามันเป็นการผจญภัยเพียงแค่สิบปี ที่เปลี่ยนความคิดแนวคิดช่วงเวลาตลอดพันปีของเธอไปตลอดกาล และจากนี้ตลอดไป เรื่องราวของฟรีเรนนั้นเนี่ยถึงแม้จะแฝงไปด้วยความแฟนตาซีแบบสุดกู่ที่ทุกคนอาจจะรู้สึกเริ่มเอียนแล้วเหมือนที่ผมได้บอกไปตอนต้น ที่ในช่วงนี้เนี่ยมีแต่อนิเมะเรื่องราวของต่างโลกเต็มไปหมด แต่ผมมองว่าแก่นของอนิเมะแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ แต่อาจจะคล้ายกันมากแค่นั้นเอง แต่พอดูฟรีเรนแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าอนิเมะเรื่องนี้ไม่เหมือนอนิเมะต่างโลกที่ผมเคยดูมาเลยสักเรื่อง เพราะมันพยายามจะโชว์มุมมองที่แตกต่างออกไป และเรื่องที่ว่านั่นก็คือแก่นแท้ของเรื่องนี้ หรือก็คือ เวลา มุมมองเกี่ยวกับเรื่องเวลานั้นเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายและมนุษย์ทุกคนย่อมเข้าใจได้ แต่หากเอาช่วงเวลาชีวิตของเอลฟ์มาเล่นในประเด็นนี้ นั้นมันก็ย่อมสร้างความอยากรู้อยากเห็นให้กับพวกคนดูอย่างพวกเราเป็นอย่างมากว่า การเดินทางของเธอเนี่ยได้พบเจออะไรมาบ้างตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนั่น และจะได้พบอะไรต่อไปในตลอดระยะเวลาที่ยาวนานที่เหลือนั่นด้วยเช่นกัน เวลาจึงเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ และเขาทำออกมาได้ดีมากๆ ในเรื่องราวนี้ทุกตัวละครเป็น character ใหม่ ที่เราไม่มีทางรู้จักเขามาก่อนแน่นอน อาจจะแค่คุ้นเคยกับโทนความเป็นแฟนตาซี เผ่าพันธุ์ต่างๆ เวทมนต์หรืออาชีพในยุคสมัยนั้น แต่เราเนี่ยก็ไม่อาจรู้ประวัติภูมิหลังที่มาของแต่ละตัวละครได้ และเรื่องนี้เนี่ยสามารถทำให้เราผูกพันกับทุกตัวละครได้ง่ายๆ เหมือนกับเรารู้จักคนเหล่านี้มาเนิ่นนานแล้ว ไม่ว่าจะผ่านการเดินทางต่างๆของฟรีเรนและเหล่าลูกศิษย์ หรือผ่านความทรงจำของตัวละครต่างๆมากมาย มันเหมือนการบอกเล่าเรื่องราวที่ผันผ่านมานับพันปีจากปากของฟรีเรน และสร้างเรื่องราวประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเดินทางของเธอด้วยเช่นกัน และด้วยนิสัยที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความลึกลับน่าค้นหา แต่ในบางครั้งเนี่ยกลับทำตัวเหมือนกับเด็กๆ นั่นคงจะเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ทำให้เหล่าผู้คนต่างๆ หรือแม้กระทั่งผมเอง รู้สึกลุ้น เอ็นดู และก็ผูกพันกับตัวละครนี้มากๆเลยนั่นเอง ผมเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มจะเบื่อและเอียนอนิเมะแนวต่างโลกเนี่ยพอสมควรแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะน่าสนใจแล้วผมก็ดูมันแทบทุกเรื่องเลยก็ตาม แต่ฟรีเรนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเกือบไม่ได้เข้ามาดูแล้ว ตอนแรกเนี่ยก็เข้ามาดูแบบไม่ได้คิดอะไร แต่พอเปิดใจดูไปจนจบเนี่ยผมกลับได้อะไรกลับมาเยอะมาก จนต้องเปลี่ยนมุมมองกับอนิเมะแนวนี้ใหม่ว่ามันยังคงมีหนทางให้เล่นอีกมากมายถ้าหากคุณก็เป็นเหมือนผมเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้เปิดใจกับฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลาดู ผมเชื่อว่าคุณจะได้เข้าใจเรื่องราวของเวลามากขึ้นเนี่ยอย่างแน่นอน และหากมีโอกาสอีกเนี่ยผมก็จะแนะนำอนิเมะแนวต่างโลกที่มันแตกต่างออกไปจากแนวต่างโลกอื่นๆอีก ไม่ใช่แค่การที่ใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ใช่การที่พระเอกเก่งเจ๋งเทพ ไม่ใช่ skill สุดแกร่งที่หาได้แค่ตัวเขาเท่านั้นแต่คงเป็นเรื่องราวที่แฝงไปด้วยปรัชญา ความหมายต่างๆ สัญญะ และรูปร่างของความรู้สึกที่ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องและสัมผัสได้ด้วยหัวใจของคุณนั่นเอง มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมีอายุไขที่แน่นอน หรืออย่างน้อยที่สุด พวกเราทุกคนก็รู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ แต่ผมก็คงไม่อาจไปบอกพวกคุณให้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า หรือจะต้องใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยยังไง เพียงแค่จะมาบอกพวกคุณว่า คุณค่าของสิ่งต่างๆนั้นถูกวัดค่าโดยมนุษย์เรากันเอง ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเอง จากมุมมองของคนอื่นก็ตามแต่ มันต่างกันไปตามมุมมองของแต่ละบุคคล ดังนั้นหากคุณค้นพบคุณค่าที่พร้อมจะจ่ายด้วยเวลาชีวิตของคุณแล้ว ผมก็หวังว่าคุณจะจ่ายมาได้อย่างคุ้มค่าตามความต้องการของคุณจริงๆ และผมก็ขอให้เป็นเช่นนั้น นับจากนี้ และตลอดไป และสำหรับฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลา ผมขอปิดคดีครับ